พี่ถุงทองสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมกำลังจะเขียน <laughs> จะเขียนค่าอาหารของผมครับ ผมกินเปลือง ผมกินอาหารยี่ห้อที่ ที่ถูกท้องกับผมแล้วผมไม่ค่อยอ้วกนะครับ <laughs> ดูนะคะดู พี่ถุงทองนั่งเล่นนะคะ ไม่ค่อยอ้วกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้กินอาหารที่มันอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เขากินไม่เหมือนเพื่อน แล้วก็ราคาก็แพงกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ว่าลำไส้เขาก็ดีขึ้นนะคะ ขับถ่ายดีขึ้น อาหารยี่ห้อนี้นะคะ เขาก็เอ่อไม่ค่อยอ้วกแล้วค่ะ พี่ทองถ้ากิน ถ้ากินอาหารแบบนี้ ยี่ห้อนี้จะไม่อ้วกนะคะ จะไม่อ้วกเลย ก็เมื่อวานก็มีเจ้านายเก่านะคะ ซื้อให้พี่ถุงทองถุงหนึ่งนะคะ ซื้อซื้อฝากพี่ถุงทองถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ซื้ออาหารเด็กให้อิงถุงหนึ่งนะคะ เป็นเจ้านายเก่าของนุกเองนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆ ขอให้ท่านมีท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านซื้อฝากไอ้ถุงทองถุงหนึ่งนะคะ ท่านให้นะคะ ต้องขอบคุณท่านมากๆ ขอให้ท่านและครอบครัวเจริญเจริญแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้มีมีหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ นุกว่าจะพาอิงไปทำวัคซีนแล้วก็จะไปดูกรงกรงสองชั้นไปให้เด็กๆหลังบ้านเพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านเมตตามาว่าไปซื้อกรงใหญ่ให้เขาซะเพราะว่าเขาอยู่กันแออัดนะคะ ตรงข้างหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวนุกจะรีบจัดการก่อนนะคะ